ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงสิบสองราศี ดวงของชาวราศีมีน ช่วงนี้ดวงดีขึ้น คำพยากรณ์ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันค่ะว่าหมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีมีนเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะดวงของชาวราศีมีนในเรื่องของการงาน ถือว่าตอนนี้ดวงดีขึ้น เพราะคุณได้ผ่านจุดที่หนักที่สุดมาแล้ว ส่วนในตอนนี้ดวงชะตาของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ดวงชะตากำลังจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนดวงเรื่องการเงิน ดวงการเงินดีขึ้นอย่างมาก หากมีปัญหาในช่วงที่ผ่านมา ก็จะคลี่คลาย แถมมีโอกาสได้เงินมากมายในเดือนนี้อีกด้วย และดวงเรื่องของความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ รักค่อนข้างมั่นคงมาก เพราะอุปสรรคที่ผ่านมา ทำให้คุณและคนรักเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวงนั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคลสุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลจะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ